สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ADIDAS BRAND CENTER SIAM PARAGON ครับ ชั้น สอง ก็วันนี้เป็นเขาเรียกเป็น grand opening แล้วกันวันนี้ของเยอะมาก ๆ เลยครับ ผมยังเนี่ยเดินช็อปสนุกมากเลยยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะไปช็อปต่อ <laughs> ครับผม
ไบร์ทคิดว่าจะได้กี่ชิ้นวันนี้
คือผมมี voucher อยู่เมื่อกี้ผมก็หยิบจนแบบเฮียเท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยเฮียเขาพูดไม่พอแบบ <laughs> แบบว่าเมื่อกี้ผมแบบเฮ้ยเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยใช่แบบว่าคือของมันเยอะจริงๆ คือแล้วคือที่นี่มันไม่ได้มีแค่ Adidas ที่เป็น Adidas ปกติครับมันมี Adidas ที่เป็นเอ่อ วาย ทรี มันมี Adidas ที่ทำกับ Fear of God ก็คือเขาเรียกว่า Sport Luxury ที่นี่มีครบเลยแล้วก็มีที่เดียวด้วย คือเพลิดเพลินจริงๆครับ
มีมีชิ้นที่เราประทับใจไหมว่าแบบ
เอ่อเนี่ย Gazelle ครับคือ Gazelle มันจะเป็นรองเท้าเหมือนเขาเรียกเป็นโมเดลที่มีมานานแล้วแล้วกันแต่ว่าตอนนี้มันมี colorway ออกมาเยอะมากแล้วมันมันสนุกมากเลยกับการหยิบ Gazelle มาแต่งตัวคือ Gazelle มัน match ให้ได้ทั้ง look sport look casual อะไรเงี้ยและสีที่เขาออกมามันมันน่ารักอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแบบอยากมีแบบเจ็ดสีเจ็ดวันอะไรเงี้ยเลยผมไปเลือกอ่ะ
เมื่อกี้ก็แอบเห็นไบร์ทได้หลายชิ้นแล้วนี่
ได้เยอะครับได้แต่เดี๋ยวต้องไปได้ต้องไปคัดออกบ้างผมว่าน่าจะเกินน่าจะเกินงบแล้ว
เกินงบ
อ่ะไหนเชิญชวนแฟนๆมาที่ช็อปหน่อยสิ
ได้เลยครับก็เชิญนะครับ Adidas ครับผม Brand Center นะครับสยามพารากอนชั้นสองครับผมมีของให้เลือกเยอะแยะมากมายยังไงทุกคนมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมได้ของกลับบ้านแน่นอนครับ
เดี๋ยวขอถามหน่อยนะคะช่วงนี้หลังจากที่หนังเข้าโรงแล้วเป็นยังไงบ้างได้เช็ค
ครับ ครับ
feedback บ้างหรือยัง
มีมีอ่านครับ happy มากเลยครับผมเอ่อเขาเรียกว่าส่วนตัวดูหนังที่ตัวเองเล่นแล้วก็เราสนุกเรา enjoy ไปกับกับตัวหนังผมมีความสุขมากๆเลยคือผมอะได้ดูพร้อมๆกับทุกๆคนวันที่ยี่สิบสองที่เป็นวันกาล่าด้วยอะไรเงี้ยก็ happy ครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปดูมาอีกก็ดูรอบที่สองก็ยังสนุกอยู่ก็เลยคิดว่าทุกๆคนถ้าเกิดใครมีโอกาสใครมีเวลาว่างนะครับอยากให้ทุกคนมาดูที่โรงจริงๆเพราะว่าผมผมเชื่อว่าจะเป็นสองชั่วโมงที่ทุกคนไม่เบื่อแล้วก็คุ้มค่าตั๋วคุ้มค่าเสียเวลาแน่นอนใช่
แต่ว่าแฟนๆเนี่ยรีวิวลงแท็กเยอะมากเลยนะคะ แอบไปส่องแท็กบ้างหรือเปล่า
มีครับเนี่ยผมอ่านจริงๆผมผม happy มากเลยเวลาที่ทุกๆผลงานที่ออกไปแหละผมผมก็ชอบที่จะดูคำติชมอะไรเงี้ยแต่ว่างานนี้เป็นงานที่ผมรู้สึกว่าเออความพยายามของตัวทีมงานของเราเองก็ตามมันเอ้ยมันมันเกิดผลจริงๆว่ะแล้วก็ทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ดีใจครับหายเหนื่อยครับอยากกลับไปหาหนังเล่นครับ
มีมีสักมีสักคอมเมนต์ที่เขาพูดถึงโบแล้วไบร์ทประทับใจบ้างไห่ม
ใช
เอ่อไอ้ที่แบบว่าติแบบว่าอะไรอะจำได้
อ่าอ่าจำได้
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอ่อผมเขาเรียกว่าอะไรดีอะ
โบหล่อ
โบหล่ออย่างเดียวแหละ
ไม่ไม่
โบหล่อ
เอ่อถ้าผมชอบผมชอบที่คนเห็นว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
character ใหม่
character
อ่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีครับผมชอบที่คนว่าแบบแบบเขาเรียกอะไรถึงถึงโบจะทำไม่ดีหลายๆเรื่องถึงโบจะมีอาชีพที่ไม่สวยงามมีกิจวัตรประจำวันที่น่าตีกบาลอะไรก็ตามแต่ว่าหมายถึงว่าผมชอบที่ทุกๆคนกลับเอาใจช่วยแล้วก็หลงรักแล้วก็เห็นข้อดีในตัวละครตัวนี้ครับหมายถึงว่าผมชอบความที่มันทุกคนในเรื่องมันเป็นคนมากๆเลยแล้วก็ทุกๆคนก็มีข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมผมผมดีใจที่ผู้ชมเห็นในสิ่งนี้ที่เราอยากนำเสนอคือความเทาๆของของสังคมของชีวิตผู้คนเนี่ยแหละครับ
ก็เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาดจริงๆครับอยากให้ไปดูครับสนุกผมชวนทุกคนแล้วผมเจอใครผมชวนไปทั่วเลยครับตอนนี้ผม
เออ
happy มากครับ
พูดถึงเพลงบ้างค่ะเพิ่งปล่อยเพลง Long Run
ครับ ใช่ครับก็อืมปล่อยไปเมื่อ ในภายเดือนนี่แหละครับเพิ่งปล่อยเพลงชื่อ Long Run ไปครับก็เป็นเพลงที่จริง ๆ มีโอกาสได้เล่นมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าตัว Official เพิ่งจะได้ปล่อย เพราะว่าแก้ เอ็ม วี แล้วแก้ เอ็ม วี อีก ไม่พอใจถ่ายเพิ่ม <laughs> ใช่ครับก็แต่ว่าก็ออกมา happy มากครับหมายถึงว่าทั้งตัวเพลงตัว เอ็ม วี แล้วก็เอ่อ feedback ต่างๆ ผมผมมีความสุขกับเพลงนี้มากๆครับ
อืมอันเพลงนี้คือ inspiration มาจากตัวเองด้วยหรือเปล่า
จริงๆจริงๆเรื่องตัวเองก่อนเลยครับ แต่ว่าพอเราคิดเรื่องนี้ออกมาเรารู้สึกว่า เออ เราเรากำลังทำในสิ่งที่ยากเรากำลังตามความฝันของตัวเอง แต่ว่าผมเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกครับผมเลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะแชร์สิ่งนี้ให้กับทุกๆคนเหมือนกันกับคนที่กำลังทำอะไรยากๆอยู่หรือคนที่กำลังแบบรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ผมอยากให้เพลงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันเป็นเพื่อนเพื่อนคุณที่แบบก็มีคนหนึ่งที่แบบ กำลังสู้แล้วก็ เชื่อว่าทางข้างหน้ามันจะต้องสวยงามอะไรเงี้ยผมอยากให้เพลงนี้เป็นแบบ นอกจากให้ตัวเองแล้วก็อยากให้กับทุกๆคนด้วยครับ
ไบร์ทอีกนิดนึงเอ่อโซโล่ที่ญี่ปุ่น
ครับ
มันดีไหม
happy มากครับ เป็นสองวันที่ มีความสุขมากเลยคือ ครั้งนี้ไปแล้วแปลกมากคือปกติผมคือที่ปกติถ้าเกิดให้ผมเล่าเอ่อแฟนๆชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบ เขาจะค่อนข้างเรียบร้อยเขาจะแบบนั่งดูปรบมืออะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ ไปเล่นทั้งสองรอบนี่คือคนยืนตั้งแต่ต้นจนจบเลยคือเหมือนเขา เขาเริ่มเข้าใจเขาเรียกอะไรเหมือนเราเริ่ม get vibe กันว่าแบบเราสนุกกันแบบไหนอะไรเงี้ยเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วเหมือนปาร์ตี้ครั้งนี้มัน มัน flow มันสนุกมัน good vibe ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ผ่านไปเร็วแล้ว จนแบบ ก็เตรียมเพลงมาเยอะมันจบเร็วว่ะ <laughs> ครับแบบมีความสุขมากๆเลยครับ
ก็ยังฟูฟูในใจเหมือนเดิม
สุดๆครับมีความสุขมากเลยครับมีความสุขมาก
งั้นเดี๋ยวให้ไบร์ทฝากผลงานเนาะ
ได้ครับก็อ่าอันดับแรกก่อนผมอยากชวนทุกๆคนนะครับมาที่นี่ครับผม ADIDAS BRAND CENTER นะครับสยามพารากอนชั้น สอง ครับ มาช้อปปิ้งกันได้เยอะเลยเลยครับ แล้วก็ฝากผลงานผมด้วยเอ่อเรื่องเพลงก่อนแล้วกันก็มีเพลงเพิ่งปล่อยครับ Long Run ครับผมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางของสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ใน YouTube ของ Cloud ไนน์ Entertainment ครับแล้วก็มีหนังครับ ไปดูกันนะฮะให้กำลังใจโบด้วยนะครับ Tel for Cash ครับผมสินเชื่อรักแลกเงินครับวันที่ ไม่ใช่เข้าทุกวัน <laughs> ในทุกโรงภาพยนตร์วันนี้ครับผมยังไงฝากโบด้วยครับฝาก ทุกๆคนในเรื่องด้วยครับ
อ๋อขอคำถามอีกนิดนึงค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองเนี่ยเป็นศิลปินไทยคนแรกที่มีโซโล่เดี่ยวในญี่ปุ่น
ครับ อ๋อเหรอครับ
รู้สึกยังไง ยัง
เนี่ยรู้สึกตกใจครับไม่เคยได้ยินเพิ่งรู้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยได้ยินครับไม่เคยได้ยินก็ จริงเหรอ
ใช่ตัวเองเป็นคนแรกค่ะ
ใช่
คนแรกนะ
อ๋อ ดีครับ ก็หวังว่าจะมีคนต่อๆไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวผมก็ก็จะไปเล่นที่ญี่ปุ่นเรื่อยๆครับเป็นประเทศที่ไปเล่นแล้วสนุกครับ
ไปเล่นแล้วอย่าลืมมารีวิวนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 